จงอย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแรงเมื่อคิดฝันใฝ่ ทำต่อไป ให้ได้ดังใจ ไม่ฟังคำใคร เชื่อมั่นในตน ผมรู้ยังมีหลายคนที่กำลังสร้างฝัน อย่าไปยึดติดกับอดีตคิดถึงปัจจุบันจงทำสิ่งที่สำคัญ อย่าไปตามเพื่อนกันจงทำตัวเหมือนเดอะซันที่ต้อนรับสู่ทุกวัน การล่าฝันนั้นก็เหมือนเมาคลีที่ไล่ล่าสัตว์ทุกทีจนได้ผลออกมาดี เหมือนผมที่ฝึกแต่งวลีสักวันต้องออกมาดี ผมเชื่อในตัวเองทำฝันเสร็จแล้วจะสุขสบาย เกิดมาไม่เสียดายที่เราได้ไปถึงปลาย ผมเชื่อว่าคุณทำได้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ อย่าไปทงอย่าไปท้อสองนิ้วสู้ตาย คำนินทาของคนทำให้ความคิดอับจน อย่าไปฟังคำคนจงเชื่อมั่นในตนเอง ไม่ต้องเที่ยววังเวงจงทำให้ดีที่สุดจะได้บรรเลงพวกที่มันดูถูกเดี๋ยวมันจะได้จุกเมื่อความฝันของเราสำเร็จเดี๋ยวมันจะได้ผุด ทำอะไรยอมแพ้ง่ายๆพยายามมาตั้งนานพยายามมาแทบตายแต่มันจะจบลงด้วยคำคนปากอะไรมันไม่ได้จงทำให้ดีที่สุดให้ได้สั่งใจแค่มีคติสอนใจคือพยายาม จงอย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแรงเมื่อคิดฝันใฝ่ ทำต่อไป ให้ได้ดังใจ ไม่ฟังคำใคร เชื่อมั่นในตน
อ๋อผมยอมดิ้นรนจนมีแผลถลอกดีกว่าเป็นหมาจนตอกที่ให้ใครดูถูกผมยอมเหนื่อยเพื่อทำตามความฝันดีกว่าให้ใครมาจูงจมูกผมคิดไว้เสมอว่าพระอาทิตย์ยังขึ้นผมจะลุกขึ้นสู้และจะสู้ต่อไปให้มีทุกอย่างที่ตัวเองต้องการเพื่อเอามาลบความดูถูกที่พวกคุณเคยดูถูกพวกผมอ๋อแล้วผมจะลุกขึ้นสู้จนตัวตาย
จงอย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแรงเมื่อคิดฝันใฝ่ ทำต่อไป ให้ได้ดังใจ ไม่ฟังคำใคร เชื่อมั่นในตน